ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอยดอกเอื้องสามป้อยบ่เกยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึ้งสลอ จ้อยซอเสียงพินกู้กับ แดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยาแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใคร ฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเกยสมสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ ค คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่ยาแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใคร ฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเกยสมสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
น่ะสองขีดได้แล้วแก่ๆหน่อย เดี๋ยวอีต้องตักถั่วนี่แหละถั่วเนี่ยถั่วเนี่ย
ค้าลูกค้า สั่งลูกค้า
อะไรอะอะไรอะ
ตาเลือ
อะไรอะไรอะ
อ้วนละเบื่อกินคงไทยเนี่ย พวกลื้อเนี่ยหัวขี้โกง แม่งเรียนเลยนะ เรียนเลย เบื่อ ไทย มาซื้อของอ้วน
แม่งต่อไม่หยุกเลย
อันนี้เอาเกินเกินเอาเกิน
ธรรมดามันต้องไปขาย
อีกคข้างในอะต่อไม่หยุกเลย
ธรรมดามันต้องไปขายยาจีนนะกูน
สามขีด
มึงมาขายผลไม้ได้ไงวะ
ตัก กลุ่มเรากลุ่มเดียวลูกอยากจะหมดโหลแล้ว
อ๋อ เหรอไม่เคยดู